สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็อยู่ที่แตรนแตรนวัดเจดีย์หลวงนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่วันนี้นะครับมีประเพณีตักบาตรอินทขิลนะครับ หรือว่าตักบาตรดอกไม้เพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาในเสาหลักเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของแม่โอ๊ตพอดีเลยนะครับ แม่โอ๊ตก็ได้เดินล่วงหน้าไปด้านในแล้วนะครับ ซึ่งการตักบาตรอินทขิลเนี่ยครับก็เป็นบาตรการตักบาตรดอกไม้โดยทั่วไปแล้วนะครับ เราก็จะนำดอกไม้มาจากที่บ้านหรือว่าที่นี่ในงานนะครับ ก็เป็นการเฉลิมฉลองก็ซึ่งก็จะมีร้านเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าและก็ด้านในที่ทางวัดได้จัดไว้นะครับ อันนี้อยู่บริเวณด้านหน้า ตอนนี้นะครับโอ๊ตกำลังจะตามไปหาแม่ก่อนนะครับ เพราะแม่โอ๊ตเดินไปก่อนแล้วนะครับ มีงานประจำประเพณีแบบนี้นะครับ ประจำทุกๆ ปีเลยนะครับ แต่ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ก็หยุดไปพักหนึ่ง2 ปี แต่ปีนี้นะครับก็มีแล้วนะครับ แล้วก็นี่ดอกไม้ที่มีขาย อันนี้อันเท่าไหร่ครับตะกร้าเท่าไหร่ตะกร้า60มีกี่อันครับประมาณ
มันเต็มตะกร้าว่า
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ ก็จะมีหลายร้านเลยทีเดียวนะครับ เป็นตะกร้าแบบนี้แล้วก็นำมาคืนนำมาเอาไปแล้วเอามาคืนมาครับ นี้นะครับก็มีหลายร้านเลยทีเดียว มีให้เลือกหลายร้านเยอะแยะนะครับ ตะกร้าละประมาณ 60 บาทนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วส่วนตัวโอ๊ตนี้จะทำมาจากที่บ้านทุกๆ ปีเลยนะครับ ซึ่งประเพณีตักบาตรอินทขิลนะครับ มีมาแต่ช้านานแล้วนะครับ ตั้งแต่โบราณกาลของเรานะครับ ก็จะมีโซนนี้ก็จะเป็นโซนสินค้า ซึ่งเมื่อก่อนโซนนี้นะครับ ตอนโอ๊ตเป็นเด็กๆ โซนนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีการแสดงโชว์ของแต่ละวัดนะครับ ที่นำมาสมทบนะครับ แม่โอ๊ตเดินไปทางนู้นแล้วนะครับ ตามมากันเลยนะครับ ก็คงจะเหมือนงานวัดทั่วๆไปในประเทศไทยของเราเนาะแต่ที่เชียงใหม่ก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ วัดเจดีย์หลวงนะครับ โอ๊ตก็เคยมาไลฟ์สดแล้วก็ทำการทำคลิปนะครับ หลายครั้งแล้ว
ใส่บาตร108ก็ถือมาเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเสริมชะตา สร้างบารมีทุกอย่างก็คือเป็นความเชื่อความศรัทธาถ้าหากว่าเราไม่เชื่อไม่ศรัทธา
แม่อันเฮาซื้อดอกไหนดี 60 บาทนะ ซื้อของวัดบ่อยู่หน้าปุ่นอ่ะ
หรือแม้แต่เรื่องของพระอินทร์เรื่องของเทพเทวดา ถ้าหากว่าเราไม่มีความเชื่อความศรัทธา
แม่โอก็บอกว่า
ความศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เกิด
จะซื้อนะคะ
แต่ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อความศรัทธาความศักดิ์สิทธิ์ก็จะบังเกิดขึ้น
ของวัดนะครับจะได้เป็นการทำบุญเพื่อ
แต่เราต้อง
ถวายนะสมทบกับที่วัดนะครับ
สละก่อนคือสละเพื่อทำบุญสร้างบารมี วันนี้ท่านมาอินทขิลมาใส่ขันดอกมาทำบุญมาใส่บาตร108มาร่วมสร้างบารมีกับทางวัด
นี่นะครับก็ วัดเจดีย์หลวงนะครับสวยงาม
มาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกัน
แม่ไปทางพูดบ่อหน้าพูดบ่อ มีการแสดงซอโชว์ด้วยนะครับ
เจ้า มาดูเจดีย์
วันนี้แดดร้อนเป็นพิเศษเลยนะครับ
หลวงเนาะ
นี่เป็นการแสดงที่เรียกว่าซอนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของชาวล้านนานะครับ ส่วนหออินทขิลศาลหลักเมืองเชียงใหม่ก็ คือบริเวณนี้นะครับ ด้านในนะครับผู้หญิงไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ
ฮักษาร่องแวดเจดีย์สถานตัวหนึ่งจื่อว่าแม่
ก็ประชาชนก็
ตังออก
หลั่งไหลมานะครับตลอดทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนก็สามารถมาได้นะครับ
แสนคนมาไม้แสนเพียง
ตรงนั้นก็เป็นราชรถนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับมีราชรถด้วยแล้วก็ทางฝากฝั่งนู้นก็มีร้านค้าอีกเยอะเลยนะครับ ถือว่าเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แม่นะครับ อันนี้ของวัดใช่ไหมล่ะ อันตะกร้าตะไดอ่ะ50นะครับ อันนี้ของวัดนะครับ ตะกร้าละ50 บาทนะครับ เป็นการทำบุญนะครับรายได้นะครับบอกว่า ระบุว่ารายได้บำรุงโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานนะครับวัดเจดีย์หลวงเมืองเชียงใหม่นะครับซึ่งวัดเจดีย์หลวงก็จะมีโรงเรียนวัดนะครับ อยู่ด้านบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับโรงเรียนวัด
เจ้า ไหว้กู้ตนกู้องค์
อันนี้เต้าใดก่อน้อง อันนี้ตามจิตศรัทธาค่ะ อันนี้แล้วแต่จิตศรัทธา อันนี้ 50 บาท
แม่เอาเลย น้องอันนี้ก็ได้แม่ แม่ทำไป ทำเต๊อะ เดี๋ยวน้องก็มาคนเดียววันหลังก็ได้
เอาไปก่อนก็ได้
เออ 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 เอาไปเลย อ่านแม่ถือ อ๋อ ทำด้วยกัน ทำบุญด้วยกันนะครับ
เจ้า
โอเคนะครับ ก็มีบริการนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของวัดนะครับ ซึ่งก็มีจิตอาสา อาสาสมัครมาช่วยงานวัดเยอะเลยทีเดียวนะครับ รายได้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ในกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็นสมทบทุนนะครับ ให้กับโรงเรียนนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นโรงเรียนวัดนะครับ สามารถสรงน้ำพระได้ด้วยนะครับ โห ขันแก้วทั้งสามสวยจังเลยครับ ใหญ่ด้วยนะครับ ในเพลงมีบอกว่าพระนางจิรประภาด้วยนะครับ ได้ร้องถึง เอ่ยถึงพระนางจิรประภานะครับ ที่โอ๊ตเคยบรรยายไปในส่วนของตอนไลฟ์สดนะครับ กษัตริยาของล้านนานะครับ
จิตใจ๋มั่นคง เปิ้นก็ได้ส่งเสริม สิ่งบ่ดีเปิ้นก็ได้เพิ่มเติม เปิ้นได้ส่งเสริมเพื่อลูกหลานต่างเต้า แต่ละพระองค์จิตใจ๋ตี้ดี บุญบารมีของหมู่เฮาแต่เล่า บุญบารมีของแผ่นดินเมืองเฮา หมู่เฮาอยู่เย็นสบาย 13 พระองค์ราชวงศ์จักรี บุญบารมีได้มาไหว้มาสา พระเจ้ามังรายปฐมนั้นนา ตี้ได้ดูแลปกป้อง
ก็แดดวันนี้ร้อนด้วยนะครับ
ลูกเต้าเหล่าหลาน
ร้อนจัดเลยทีเดียว วันนี้ก็เป็นวันแรกๆ ที่ร้อนจัดแบบนี้นะครับ ปกติแล้วก็จะมีเมฆนะครับ เหมือนแบบว่าเป็นหน้าฤดูฝน แต่ว่านี้แดดจัดนะครับ เป็นท้องฟ้าเปิดเลยทีเดียว บริเวณวัดนะครับ ก็ได้จัดเป็นแบบว่าเป็นซุ้มนะครับ เป็นขันโตกแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นพานไม้แบบนี้เป็นจุดๆ เพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชนนะครับนำดอกไม้ กรวยดอกไม้ไปวางได้นะครับ แล้วก็ทั่วทุกถิ่นนะครับ ทุกบริเวณย่านนี้ก็จะมีการแบบวางได้หลายจุดนะครับ รอบวัดได้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นขันโตกไม้ที่สวยงามสีแดงๆ นะครับ
นนท์ยังมีแถมหลายต๋นเจิญมาจ๋นแล้ว
แม่ ตรงนั้นงามดีอะ น้องขออันนึ่ง เดี๋ยวน้องจะเอาไปไหว้ตี้เสาอินทขิล เพลงนะครับ เพลงซอก็จะเล่าถึงประวัติของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ลูกหลานภูมิใจขนาดที่มี
ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติดกระดิ่งแจ้งเตือน รับชมโฆษณาจนจบคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety
มีพระองค์สอง